จะมาแบ่งปันวันนี้ก็คือเรื่องราวของเพื่อนบีค่ะ คราวที่แล้ว reunion ครั้งที่แล้วบีก็เข้ามาเป็น X เลย แล้วก็ไม่รู้อะไรเลย พอดีช่วงนั้นอ่ะ YSpan มันกำลังจะออกมาบีก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อนะคะ แล้วก็ทำตาม upline ทุกอย่างที่ upline บอก แล้วก็บีก็ได้เอา Y-Span ที่บีซื้อมาไปขายให้เพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนสนิทคนนี้อ่ะเขาเพิ่งคลอดลูกแล้วอันไม่ใช่คลอดลูกเขาคลอดลูกประมาณได้2 ปีแล้วเขาทำ C-section อ่ะเขาจะชอบปวดหัวมากเลยอ่ะ และบีก็เอา Y-Span อ่ะไปเสนอให้เขาแล้วเขาก็ทานบีก็บอกว่าเอ๊ะ ให้อาหารยีนสิบางทีมันดีอะไรอย่างนี้ตามที่บีมาเข้าระบบทุกครั้งแล้วก็เอาประสบการณ์ที่ทีม lead อ่ะไปพูดแบบตื่นเต้นอ่ะให้เขาแล้วเขาก็ทานมาแล้วเขา พอทานไปช่วงหนึ่งอ่ะแล้วเขาก็โทรมาหาบีกลับคืนมาเฮ้ยบีฉันขออนุญาตนะคะฉันเป็นประจำเดือนเดือนนี้อ่ะฉันไม่ปวดหัวเลยปกติอ่ะปวดหัวแม่บ้านอ่ะต้องได้มานวดหัวมาดึงผมอ่ะตอนนี้อ่ะมันหายไปหมดเลยแล้วคราวนี้นะพวกเราไปทานข้าวอะไรกันอ่ะเขาบีพูด Y-Span กับคนอื่นอ่ะเขาจะตื่นเต้นมากเลยเขาจะ recruit ให้บีแบบ auto โดยที่บีนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้บีก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่า Y-Span มันจะออกมาอีกทีอ่ะแกมาทำด้วยกันสิเพราะว่ามันทำเงินได้ด้วยนะและเหมือนฉันอะฉันปล่อยเงินกู้อะฉันยังทำเลยมันได้คอมมิชชั่นแบบ ยอดมากเลยเนี่ยและเดี๋ยวนี้เอ็กซ์โปคราวที่แล้วอ่ะเขามาสมัครเป็น LOI กับบีและพวกเราจะลุยด้วยกันแล้ววันนี้อ่ะ บีอ่ะเหมา Y-Span โบชัวข้างนอกหมดแล้วใครยังไม่มีอ่ะไปดูนะ บางทีอาจจะไม่มีแล้วด้วยนะคะขอบคุณค่ะ